ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็เจอกับ ลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มานั่งวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ วันนี้ก็ ทำคลิปตอน ตอนเย็นๆเนาะ ซึ่งก็ ในตอนกลางวันเนี่ยลุงตั่นก็ช่วงนี้ก็มี งานต้องไปทำหลายอย่างนะครับก็เลย ไม่ได้ทำคลิปในช่วงตอนกลางวันเนาะก็มา หลังจากรับประทานข้าวเย็นแล้วก็มา นั่งวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับก็เป็นการ วิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ดพฤษภาคม หกเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ งวด ที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะก็ เลขเด่นนะครับก็ มาอยู่สองตัวนะครับก็คือ สองกับเก้านะครับ ส่วนชุดสองตัวเนาะ ที่ลุงตั่นวางก็ถือว่า มา เน้นๆเลยนะครับก็คือ มาล่างนะครับ มาล่างเก้าเก้าเนาะ ซึ่งก็ เป็นตัวเลขเนาะที่ได้จาก กลุ่ม กลุ่ม เหมือนกันสองตัวเนาะ กลุ่มนี้เนี่ยจะเลขในตารางนี่จะมีเก้าเก้าอยู่เนาะ ส่วน ส่วนบนเนี่ย บนเนี่ยในตารางนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ ศูนย์สองนะครับแต่ลุง ดึงหนึ่งสองมาวางเนาะศูนย์สองลุงไม่ดึงมานะครับถือว่า ตารางนี้นะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับสำหรับ กลุ่มเหมือนกันสองตัวเนาะ ก็ ส่วน ฝั่งเลขกำลังวันนะครับฝั่งเลขกำลังวันเนี่ยถือว่ามาสามตัวเลยเนาะมีเก้ามีศูนย์มีสองเนาะ ท่านที่วิเคราะห์เพิ่มเติมเนี่ย ก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์นะครับ หวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด เนาะก็ กลุ่มตัวเลขนะครับที่ลุงจะเอามาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้เนาะก็เป็น กลุ่มตัวเลข กลุ่มเดิมเนาะที่เคยใช้มาหลายงวดแล้วเนาะเนื่องจากว่า ในการวิเคราะห์เนาะกลุ่มตัวเลขทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็คือมาบ่อยโดยเฉพาะเลขกำลังวันเนี่ยมาเกือบทุกงวดเนาะ ส่วนกลุ่มนี้ก็มา บ่อยเหมือนกันเนาะแต่อาจจะไม่ ไม่ทุกงวดเนาะแต่ตัวนี้ก็น่า จับตาเหมือนกันเนาะ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าสองกลุ่มเนาะ สองกลุ่มเนี่ยก็ ถือว่ามาหมดเนาะ ก็ เกือบได้สามตัวซะด้วยซ้ำเนาะ อันดับแรกเนาะอันดับแรกก็จะมาเอาผลลัพธ์มาลงในตารางฝั่งนี้ก่อนเนาะซึ่งในการวิเคราะห์เนี่ย ลุงตั่นจะวิเคราะห์ก่อน นะครับ ได้ผลลัพธ์แล้วค่อยเอามาลงในตารางนะครับ แล้วค่อยเอามาเทียบกัน นะครับ ซึ่งก็ การที่วิเคราะห์ ให้ได้ผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปก็เนื่องจากว่า ถ้าจะทำ คลิปตั้งแต่ตอน หาผลลัพธ์เลยเนี่ยคลิปก็อาจจะยาวเนาะ ก็เลยเอาแต่ ผลลัพธ์มาลงให้เนาะ ช่องที่หนึ่งเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ อ่าได้สี่เนาะ ได้สี่นะครับช่องที่สองได้สาม อ่าช่องที่สามได้สอง ช่องที่สี่ก็เหมือนกันเนาะอ่าจากนั้นก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งเนาะเพื่อที่จะให้ ได้ครบทุกช่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาม สามสี่แล้วก็ห้าเนาะตัวนี้ก็ เป็นสองสองสามแล้วก็สี่เนาะตัวนี้ก็หนึ่ง หนึ่งสองสาม ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะอ่า ได้มาครบแล้วเนาะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้ฝั่งเด่นกำลังวันเนาะก็จะ มีสองกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มข้างบนก็คือกลุ่มที่มา บ่อยกว่าตัวอื่นเนาะส่วนมากเนี่ยลุงจะให้ ลงให้ประมาณสองถึงสามตัวเนาะ วันนี้ก็ ได้มาสามตัวเนาะก็จะมีสอง มีศูนย์แล้วก็สี่นะครับ ส่วนกลุ่มนี้เนาะก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็จะเอาตามลำดับเนาะก็จะมี เจ็ดเนาะมีเจ็ดมีแปด มีสาม มีหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่นอก นอกตารางนะครับ ตัวที่อยู่นอกตารางหมายความว่า มีอ่าสถิติที่เท่ากันกับตัวนี้เนาะ อ่า สถิติเท่ากันเนาะก็เลยลงไว้เนาะกรณีที่ ตัวนี้ไม่มาตัวนี้อาจจะมาเนาะ อ่าทีนี้ก็มา เปรียบเทียบดูเนาะ กับ สองตารางเนาะตัวเลขที่เหมือนกัน เนาะ ก็จะมีหนึ่งเนาะ มีหนึ่ง มีสอง อ่ามีสาม มีสี่ อ่าแล้วก็ห้าด้วยเนาะห้าซึ่งอยู่ อ่านอกตารางนี้เนาะอ่าทีนี้ก็มา วางเลขเด่นกันนะครับ <coughs> เลขเด่นเนาะลุงตันก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์เนาะให้ศูนย์ให้ หนึ่ง สาม แล้วก็ห้านะครับ อ่าทีนี้ก็ลองมา จับชุดดูนะครับ จับชุดก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าศูนย์ สองเนาะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม หนึ่ง อ่า สาม หนึ่งเนาะขออภัย ลุงตันเขียนผิดอีกแล้ว เนาะจะเขียนสามหนึ่ง สามหนึ่งเนาะแล้วก็ สามสาม สามห้า สี่สาม เจ็ดสอง เจ็ดสองเนาะ แล้วก็ เก้าหกเนาะ นะครับก็ เป็น ทีนี้มาดูสามตัวเนาะ สามตัวนะครับก็จะมี หนึ่ง สองสี่ สอง สี่สาม สามศูนย์แปด สามสามห้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์สามนะครับ <coughs> ก็เป็นตัวเลขเนาะที่ได้จากการ วิเคราะห์นะครับจาก สองตารางนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะ มองกลุ่มตัวเลขสองกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้ นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะ กลุ่มตัวเลข ที่ลุงเอามาวิเคราะห์นะครับก็ยังเป็น กลุ่มตัวเลขกลุ่มเดิมเนาะ ก็คือสองกลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกก็เป็น เหมือนกันสองตัวเนาะ ซึ่งก็ งวด งวดที่แล้วเนาะหรืองวดวันที่สิบห้า ถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มเลขกำลังวันเนาะอันเนี้ยมาสามตัวเลยนะครับเพียงแต่ว่า ลุงไม่ดึง ลุงดึงมาไม่ตรงตำแหน่งเนาะไม่งั้นก็ได้ลุ้นสามตัวเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเอาตัวเลขสองกลุ่มนี้มาวิเคราะห์ให้กับ พี่น้องได้รับชมเหมือนเดิมเนาะ ก็จับตาดูต่ออีกสักงวดหนึ่งนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ